เมื่อจักรวาลที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ทำให้โลกสองใบโคจรมาอยู่ร่วมกัน สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการสปอยหนังเรื่อง Upside Down ซึ่งก่อนจะไปรับชมกัน คลิปนี้ผมขอทุกคน สิบสาม ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ หากใครอยากรับชมกันแล้ว ก็เชิญรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ ในจักรวาลที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ ได้มีดวงดาวคู่แฝดสองดวงโคจรมาสวนทางกัน ดาวทั้งสองต่างมีแรงดึงดูดและแรงผลักของกันและกัน โดยวัตถุทุกชิ้นของดาวทั้งสองจะถูกดึงดูดจากแรงโน้มถ่วงของโลกที่มันอยู่ ซึ่งมันจะมีกฎข้อสำคัญอยู่อย่างหนึ่ง นั่นคือวัตถุจากดาวทั้งสองจะไม่สามารถสัมผัสกันได้ เพราะหากสัมผัสกันนานเกินไป วัตถุเหล่านั้นจะเกิดลุกไหม้และกลายเป็นจุณในทันที โลกทั้งสองจึงห้ามคนจากโลกของตัวเองไปเหยียบโลกอีกฝั่ง หากใครฝ่าฝืนกฎจะถือว่ามีความผิดและต้องโทษจำคุกสถานหนัก ซึ่งดวงดาวทั้งสองจะถูกเรียกว่าโลกเบื้องบนและโลกเบื้องล่าง โดยโลกเบื้องบนนั้นจะเต็มไปด้วยความเจริญและสุขสบาย ซึ่งต่างจากโลกเบื้องล่างที่เต็มไปด้วยความยากจนและแล้งแค้น โลกทั้งสองจะสามารถติดต่อสื่อสารกันผ่าน Transworld หรือตึกขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อโลกทั้งสองเอาไว้ และทำให้คนทั้งสองดินแดนสามารถทำงานร่วมกันได้ และเรื่องราวทั้งหมดจะเริ่มต้นขึ้นจากอดัมหรือเด็กชายจากโลกเบื้องล่าง โดยเขานั้นได้เติบโตมาในบ้านเด็กกำพร้า และในวันเดียวกัน อดัมได้เดินทางไปหาป้าเบกกี้หรือญาติเพียงคนเดียวของเขา ซึ่งทุกครั้งที่อดัมไปหาเธอ ป้าเบกกี้นั้นก็มักจะทำแพนเค้กให้อดัมกินอยู่เสมอ ซึ่งมันเนี่ยไม่ใช่แพนเค้กธรรมดา แต่มันคือแพนเค้กที่เป็นสูตรลับของต้นตระกูลของเขา โดยอดัมได้เอ่ยถามป้าถึงสาเหตุที่ทำให้แพนเค้กของเธอลอยได้ราวกับมีเวทมนต์ เธอจึงได้เข้ามาบอกกับอดัมว่ามันคือสูตรลับที่ได้มาจากตำราที่ตกทอดกันมาของตระกูล ซึ่งส่วนผสมลับที่ว่าก็คือเกสรสีชมพูนั่นเอง หากนำมันไปสัมผัสหรือผสมใส่วัตถุใดๆก็ตาม สิ่งสิ่งนั้นจะตกอยู่ในสภาพไร้แรงโน้มถ่วงได้ชั่วขณะ ซึ่งพอคุยกันเสร็จ ป้าเบกกี้จึงขอให้อดัมไปเก็บเกสรสีชมพูบนภูเขาเหมือนทุกครั้ง แต่ทว่าในวันนั้นอดัมกลับวิ่งเล่นบนภูเขาจนลืมเวลา โดยเขาได้ปีนขึ้นไปบนยอดต้นไม้ที่อยู่สูงเหนือเมฆและได้ทำการล่อนเครื่องบินของเล่นไปยังโลกเบื้องบน ซึ่งในตอนนั้นเองก็ได้มีเด็กสาวคนหนึ่งผ่านมาเห็นเครื่องบินของเล่นที่อดัมปามาพอดี อดัมจึงได้กล่าวทักทายเด็กสาวจากโลกเบื้องบนคนนั้น และทั้งสองก็ได้ทำความรู้จักกัน ซึ่งเด็กสาวคนนั้นเนี่ยมีชื่อว่าอีเดน จากนั้นเวลาก็ได้ผ่านล่วงเลยมาหลายปี ดูเหมือนว่าในตอนนี้อดัมเนี่ยจะได้โตเป็นหนุ่มแล้วครับ เขาและอีเดนยังคงนัดเจอกันที่ภูเขาเป็นประจำ และดูเหมือนว่าทั้งคู่เนี่ยจะได้กลายเป็นแฟนกันแล้ว อดัมได้นำเชือกโยนไปให้อีเดน และดึงตัวเธอลงมาจากโลกเบื้องบน เพื่อที่ทั้งสองเนี่ยจะได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกัน แต่ความสุขของทั้งคู่กลับอยู่ได้แค่ไม่นาน เพราะจู่ๆทั้งสองก็ได้ยินเสียงของพวกตำรวจที่กำลังเดินเข้ามาสำรวจภายในภูเขา อดัมจึงรีบพาตัวอีเดนกลับไปยังโลกเบื้องบนของเธอ แต่ทว่าในขณะที่อดัมกำลังจะส่งตัวอีเดนกลับไปอยู่นั้น พวกตำรวจที่เห็นก็ได้ลั่นไกใส่อดัมซะก่อน มันจึงทำให้อดัมเผลอปล่อยมือจากเชือกที่กำลังส่งตัวอีเดน และทำให้เธอร่วงตกลงมาหัวฟาดพื้นจนเกิดสลบไป ส่วนอดัมเนื่องจากว่าเขานั้นทำผิดกฎ พวกมันจะได้ไปหาป้าเบกกี้และได้ทำการเผาบ้านของเธอ แถมพวกมันก็ยังจับตัวป้าเบกกี้ไปเพื่อให้อดัมต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวอีก จากนั้นสิบปีต่อมา อดัมได้เติบโตขึ้นมาและได้ทำงานเป็นนักประดิษฐ์ โดยเขานั้นได้ทำงานร่วมกับพาโบและอัลเบิร์ตหรือชายใจดีที่รักและดูแลอดัมเหมือนลูกแท้ๆ ในตอนนี้อดัมเนี่ยกำลังคิดค้นครีมที่จะทำให้ใบหน้าดูยกกระชับขึ้น แต่ถ้าว่าเขาเนี่ยก็ยังทำไม่สำเร็จ ซึ่งในขณะที่อดัมกำลังทำงานอยู่นั่นเอง เขาก็ได้บังเอิญไปเห็นอีเดนจากในทีวีเข้า อดัมที่เห็นแบบนั้นเนี่ยจึงดีใจมาก เพราะหลังจากเหตุการณ์เมื่อสิบปีก่อน อดัมก็ไม่ได้เจออีเดนอีกเลย ซึ่งเธอเนี่ยได้ทำงานอยู่ที่ Transworld และด้วยความที่อดัมยังรักและยังอยากพบเจออีเดนอีกครั้ง มันเลยทำให้เขาเนี่ยมีความคิดที่จะเข้าไปทำงานที่นั่น อดัมจึงรีบกลับไปเก็บข้าวของ และรีบมุ่งหน้าไปที่ Transworld เพื่อสมัครงาน และเนื่องจากว่าอดัมเป็นนักประดิษฐ์อยู่แล้ว เขาเลยถูกรับเข้าทำงานทันที โดยอดัมได้ถูกมอบหมายให้ทำงานอยู่ที่ชั้น Zero หรือชั้นที่อยู่ต่ำที่สุดของตึก ซึ่งหลังจากที่เขามาถึง อดัมเนี่ยก็ดูตื่นเต้นเอามากๆ เพราะเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน คนจากทั้งสองโลกได้ทำงานร่วมกัน แถมเขาก็ยังไม่เคยทำงานกับคนจากโลกเบื้องบนมาก่อน โดยในวันทำงานวันแรก อดัมก็ได้ไปรู้จักกับบ๊อบ หรือเพื่อนร่วมงานที่เป็นคนจากโลกเบื้องบน จากนั้นไม่นานจู่ๆ อดัมเนี่ยก็ถูกผู้อำนวยการเรียกตัวไปพบ เพราะดูเหมือนว่าเขานั้นจะดูสนใจครีมลดเลือนริ้วรอย ที่อดัมเป็นคนคิดค้นขึ้น และนำมันไปเสนอให้กับพวกเขา ผู้อำนวยการเลยเห็นแววของอดัมเป็นพิเศษ จากนั้นเขาจึงย้ำเตือนกฎข้อสำคัญในการทำงานที่ Transworld ให้อดัมฟัง โดยหลักๆจะมีอยู่สองข้อ ข้อแรกคือห้ามติดต่อกับคนจากโลกเบื้องบนเด็ดขาด ยกเว้นว่ามันจะเป็นเรื่องงาน หรือเป็นเรื่องที่สำคัญมากจริงๆ ส่วนข้อสุดท้ายคืออดัมเนี่ยจะต้องทำงานกับสิ่งของจากโลกเบื้องบน เพราะงั้นทุกครั้งที่เขาทำงานเสร็จ เขาเนี่ยจะถูกค้นตัวทันที เพื่อกันไม่ให้อดัมนำของจากโลกเบื้องบนกลับไป และหากอดัมฝ่าฝืนกฎข้อนี้ เขาเนี่ยจะถูกไล่ออกและถูกจับเข้าคุกทันที เย็นวันนั้นหลังจากที่อดัมกลับมาจากที่ทำงาน เขาเนี่ยก็ถูกอัลเบิร์ตต่อว่า เรื่องที่อดัมไปทำงานให้กับคนโลกเบื้องบนที่ Transworld เพราะอัลเบิร์ตเนี่ยเกลียดคนจากโลกเบื้องบนมาก พวกมันสร้าง Transworld ขึ้นมา เพื่อดูดเอาน้ำมันจากโลกเบื้องล่าง ไปแปลงเป็นพลังงานให้กับโลกของพวกมัน แถมคนพวกนั้นก็ยังนำพลังงานมาขายต่อในราคาที่โคตรจะแพงให้กับคนโลกเบื้องล่างอีกด้วย เรียกได้ว่ากดขี่คนจากโลกเบื้องล่างแบบสุดๆ อดัมเลยบอกไปว่าก็เพราะว่าตอนนี้พวกเขาเนี่ยไม่มีอะไรเลยสักอย่าง ที่ผ่านมาพวกเขาอยู่กันแบบอดอยากมาโดยตลอด อดัมเลยอยากจะคว้าโอกาสนี้เพื่อทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้น ตัดมาที่วันต่อมาหลังจากที่อดัมทำงานเสร็จในขณะพักเที่ยงบ๊อบจึงชวนอดัมไปคุยที่ห้องนั่งเล่น โดยบ๊อบเนี่ยมีของสะสมคือสแตมป์จากทั่วโลกและเขาเนี่ยก็เป็นคนที่มีชุดสแตมป์มากที่สุดในโลกเบื้องบนบ๊อบจึงอยากให้อดัมช่วยไปหาสแตมป์จากโลกเบื้องล่างมาให้เขาหน่อย ซึ่งอดัมเนี่ยก็รับปากว่าเขาจะไปลองหามาให้ บ๊อบพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยจึงดีใจมากพร้อมบอกว่าหากมีอะไรให้เขาช่วยก็บอกเขามาได้เลยอดัมเลยอยากขอร้องให้บ๊อบช่วยไปติดต่อคนคนหนึ่งจากโลกเบื้องบนให้เขาหน่อยซึ่งคนคนนั้นก็คืออีเดนนั่นเองครับบ๊อบเลยรับปากว่าเขาเนี่ยจะลองไปติดต่อเธอให้ ซึ่งเย็นวันนั้นอดัมก็เหมือนจะคิดแผนบางอย่างขึ้นมาได้ จากนั้นวันต่อมาอดัมจึงเริ่มทำตามแผนโดยในทุกๆวันเขาได้แอบขโมยแผ่นเหล็กจากที่ทำงานมาเก็บใส่กระเป๋าพร้อมนำไปซ่อนไว้บนเพดานในห้องเก็บของอดัมได้นำสแตมป์มาให้บ๊อบตามที่เขาเคยสัญญาไว้ส่วนบ๊อบก็ได้ช่วยหาเบอร์โทรติดต่อกับอีเดนให้กับเขาในวันนั้นอดัมเลยตัดสินใจโทรไปหาอีเดนแต่ทว่าเธอเนี่ยก็ดันไม่อยู่อดัมเลยบอกกับเลขาของอีเดนไปว่าเขาเนี่ยอยากนัดเจอกับอีเดนในวันพรุ่งนี้หน่อยโดยอ้างว่าเขาเนี่ยมีชื่อว่าบ๊อบ ซึ่งพอคุยกันเสร็จเย็นวันเดียวกันอดัมจึงกลับไปขอร้องให้อัลเบิร์ตช่วยสร้างชุดที่เอาไว้ใส่แท่งเหล็กอัลเบิร์ตเลยทำการใส่ระบบน้ำหล่อเย็นในชุดของอดัมเพื่อกันไม่ให้วัตถุเกิดลุกไหม้เป็นไฟในทันที จากนั้นวันต่อมาอดัมจึงเริ่มทำตามแผนในขั้นตอนสุดท้ายนั่นคือการนำแท่งเหล็กที่เขาซ่อนไว้มาใส่ในชุดที่อัลเบิร์ตสร้างให้เพื่อใช้สำหรับถ่วงตัวของเขา ซึ่งมันเนี่ยก็สำเร็จครับแท่งเหล็กพวกนั้นได้ถ่วงตัวของอดัมให้ลอยขึ้นไปข้างบน จากนั้นเขาจึงได้แอบเข้าไปยังโลกเบื้องบนผ่านห้องเก็บของที่อยู่เชื่อมกันของทั้งสองโลกอดัมได้ขึ้นไปยังชั้นเจ็ดตามนัดและได้เจอกับอีเดนอีกครั้งเขาจึงได้เข้าไปทักทายเธอทันที แต่ทว่าอีเดนเนี่ยกลับจำอดัมไม่ได้ซะงั้นอดัมเลยหันไปบอกกับเลขาของอีเดนว่าเขากับอีเดนเนี่ยเคยรู้จักกันมาก่อนแต่ไม่น่าเชื่อเลยว่าเธอเนี่ยจะทำเมินเขาซะอย่างนั้น เลขาเลยบอกอดัมไปว่าอีเดนไม่ได้ทำเมินใส่เขาแต่เธอเนี่ยความจำเสื่อมเพราะเมื่อสิบปีก่อนอีเดนได้ประสบอุบัติเหตุมันเลยทำให้ความจำของเธอเกิดเลอะเลือนไป ดูเหมือนว่าเหตุการณ์เมื่อตอนนั้นมันจะทำให้อีเดนความจำเสื่อมนะครับอดัมจึงได้เข้าไปพูดคุยเพื่อทำความรู้จักกับอีเดนใหม่ แต่ถ้าว่าเขานั้นก็ไม่สามารถพูดคุยกับเธอได้นานเพราะดูเหมือนว่าในตอนนี้แท่งเหล็กที่อยู่ในชุดของอดัมมันจะเกิดลุกไหม้ซะแล้วอดัมจึงต้องรีบขอตัวกลับก่อน ซึ่งหลังจากที่อีเดนได้คุยกับอดัมเสร็จเธอเองก็ดูเหมือนจะสนใจอดัมแล้วเช่นกัน จากนั้นวันต่อมาอดัมยังคงตั้งใจทดลองครีมลดเลือนริ้วรอยของเขา จนกระทั่งวันหนึ่งที่จู่ๆทาง Transworld เนี่ยก็ได้ประกาศรายชื่อของพนักงานที่จะถูกไล่ออก ซึ่งหนึ่งในรายชื่อนั้นมันก็ดันมีชื่อของบ๊อบอยู่ด้วย บ๊อบจึงได้ย้ำเตือนอดัมว่าอย่าไปไว้ใจพวก Transworld เด็ดขาด พวกมันจะใช้ประโยชน์จากเราและเมื่อเราหมดประโยชน์พวกมันก็จะถีบใส่ไล่ส่งเราแบบนี้แหละ โดยก่อนที่บ๊อบจะกลับไปเขานั้นก็ได้มอบกล่องบางอย่างให้กับอดัม ซึ่งมันก็คือเงินจำนวนหนึ่งบัตรพนักงานของเขาและแผนที่บ้านของบ๊อบนั่นเอง ทั้งสองได้ล่ำลากันก่อนที่บ๊อบจะได้เดินจากไป จากนั้นไม่นานจู่ๆอีเดนก็ได้โทรมาหาเขา ทั้งสองจะได้พูดคุยกันสักพักก่อนที่อีเดนจะเป็นฝ่ายชวนอดัมไปทานข้าวในวันพรุ่งนี้ อดัมพอได้ยินแบบนั้นจึงตอบตกลงทันที วันต่อมาอดัมจึงได้แอบเข้าไปยังโลกเบื้องบนอีกครั้ง โดยเขาได้ใช้บัตรพนักงานของบ๊อบในการผ่านทางออกมาจากทรานส์เวิลด์ ซึ่งมันก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่อดัมได้มาเหยียบโลกเบื้องบน ทุกสิ่งทุกอย่างช่างต่างจากโลกเบื้องล่างที่เขาอยู่อย่างสิ้นเชิงไม่ว่าจะเป็นวิทยาการตึกราบ้านช่องหรือแม้แต่ผู้คน อดัมได้เดินทางมาจนถึงร้านอาหารตามนัดและเขาก็ได้เจอกับอีเดนอีกครั้ง ซึ่งในการเจอกันครั้งนี้ทั้งคู่เนี่ยก็ได้คุยกันอย่างถูกคออดัมจึงพยายามแอบถามถึงเรื่องในอดีตของพวกเขาทั้งสองแต่ทว่าอีเดนเนี่ยก็จำไม่ได้ จากนั้นไม่นานแผ่นเหล็กภายในรองเท้าของอดัมก็เกิดความร้อนขึ้นมาอดัมจึงรู้ตัวทันทีว่าเวลาของเขาได้หมดลงแล้วเขาจึงรีบขอตัวกลับอดัมได้พยายามวิ่งสุดกำลังเพื่อกลับไปยังโลกเบื้องล่างของเขาเขาได้รีบกระโดดลงแม่น้ำและได้ถอดรองเท้าของเขาออกเพื่อปล่อยให้แรงโน้มถ่วงจากโลกเบื้องล่างดึงตัวเขากลับไป ในคืนนั้นอดัมได้แต่เฝ้าคิดถึงแต่อีเดนตลอดทั้งคืนและคอยนับวันที่พวกเขาทั้งสองจะได้เจอกันอีกครั้ง ส่วนอีเดนในคืนเดียวกันเธอเนี่ยได้ฝันเห็นใครบางคนที่ตะโกนเรียกชื่อของเธอและพยายามปีนจากยอดไม้มาหาเธอจากโลกเบื้องล่าง จากนั้นวันต่อมาอดัมได้ถูกส่งตัวมาแสดงผลงานของเขาต่อหน้าคณะกรรมการทุกคน ซึ่งในขณะที่เขากำลังสาธิตวิธีการใช้ครีมลดเลือนริ้วรอยที่เขาคิดค้นขึ้นอยู่นั้นอดัมก็ได้มองไปเห็นว่าอีเดนก็ได้เข้ามารับชมเขาด้วยเช่นกัน โดยเธอเนี่ยได้รู้ความจริงว่าอดัมหรือชายคนที่เธอเคยคุยด้วยนั้นไม่ได้ชื่อบ๊อบอย่างที่เขาเคยบอกแถมเขาก็เป็นคนโลกเบื้องล่างอีกด้วยอีเดนจึงรีบวิ่งออกไปจากห้องประชุมทันที โดยหลังจากที่เขาสาธิตเสร็จอดัมจึงรีบกลับไปหาอีเดนที่โลกเบื้องบนเพื่อตามไปอธิบายความจริงและเล่าทุกอย่างให้เธอฟัง แต่ทว่าในครั้งนี้บัตรผ่านพนักงานของบ๊อบก็ดันใช้ผ่านไม่ได้เพราะมันเนี่ยได้หมดอายุไปแล้วเขาจึงรีบกระโดดข้ามจุดตรวจและพยายามไล่ตามอีเดนไปทันที มันเลยทำให้สัญญาณเตือนภัยดังขึ้นอดัมได้ถูกคนจากโลกเบื้องบนตามจับ โดยเขาพยายามหนีจากการตามจับของตำรวจจนทำให้เขาคลาดกับอีเดนไป เย็นวันนั้นอดัมเลยตัดสินใจเดินทางไปหาบ๊อบตามแผนที่ที่เขาเคยให้มาเพื่อขอความช่วยเหลือ ซึ่งบ๊อบเนี่ยก็ยินดีช่วยเหลืออดัมอย่างไม่ลังเล โดยเขาได้ตัดสินใจทำเสื้อถ่วงน้ำหนักตัวใหม่ให้กับอดัมเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องความร้อนและการเผาไหม้ในตัว จากนั้นบ๊อบจึงได้ถามถึงงานทดลองเรื่องครีมของอดัม อดัมได้เล่าว่าเขาเนี่ยทำครีมนั่นสำเร็จแล้วเขาเนี่ยก็เพิ่งไปสาธิตครีมของเขาให้กับทุกคนดู ซึ่งอดัมเนี่ยก็ไม่ได้บอกส่วนผสมสำคัญกับคนพวกนั้นไป โดยส่วนผสมที่ว่าก็คือเกสรสีชมพูนั่นเองคุณสมบัติของมันคือการต้านแรงโน้มถ่วงอดัมได้แสดงให้บ๊อบได้เห็น จากนั้นก็ตัดมาที่ทาสเวิลด์ผู้อำนวยการได้ทำการส่งคนไปสร้างครีมตามสูตรที่อดัมให้มาแต่มันเนี่ยก็ไม่สำเร็จสักที ผู้อำนวยการจึงอยากรู้ให้ได้ว่าส่วนผสมที่ยังขาดไปมันคืออะไร แต่กลับมาที่อีเดน หลังจากที่เธอกลับมาถึงบ้าน เธอเนี่ยก็ได้แต่ผิดหวังกับเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ เธอได้แต่เฝ้าคิดถึงเรื่องของอดัม จนกระทั่งจู่ๆความทรงจำในวัยเด็กของเธอก็เริ่มกลับมาให้เห็น ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ทั้งหมด แต่อีเดนก็เริ่มจำเรื่องราวต่างๆของอดัมได้ คืนวันต่อมา อดัมได้กลับไปหาอีเดนที่ร้านอาหาร เพื่อหวังเจออีเดนอีกครั้ง ซึ่งมันก็เป็นไปตามคาดครับ อีเดนได้มารออดัมที่ร้านอาหารที่เดิม โดยเธอได้เข้ามาจับมือของอดัม พร้อมบอกว่าเธอเนี่ยเริ่มจำเรื่องราวทั้งหมดได้แล้ว ทั้งสองได้เข้าสวมกอดกันอย่างอบอุ่น แต่ทว่าไม่นาน พวกตำรวจก็ได้เข้ามาตามล่าอดัมซะก่อน อดัมจึงสัญญาว่าเขาเนี่ยจะรีบกลับมาหาเธอ จากนั้นอดัมจึงรีบวิ่งหนีตำรวจผู้นั้นไปทันที และดูเหมือนว่าตอนนี้อดัมจะได้กลายเป็นนักโทษหลบหนีไปซะแล้ว โดยหลังจากที่เขาได้ทำการหลบหนีการตามจับของตำรวจมาได้ อดัมก็ได้มาเฝ้าคอยอีเดนที่ยอดภูเขาหรือสถานที่เดิมที่พวกเขาทั้งสองชอบนัดเจอกัน และแล้วอีเดนก็ได้มาที่ภูเขาเช่นกัน ทั้งสองได้พบเจอกันอีกครั้ง พวกเขาทั้งคู่ได้กอดและจูบกันอย่างโรแมนติก และได้มีอะไรกัน โดยหลังจากนั้นไม่นาน พวกตำรวจก็ได้ไล่ตามทั้งสองมาจนทัน ทั้งคู่เลยพยายามวิ่งหนีคนพวกนั้นจนกระทั่งมาถึงทางตัน อดัมจึงรีบนำเหล็กถ่วงน้ำหนักจากตัวของเขาออก จากนั้นเขาจึงพาตัวอีเดนลอยขึ้นไปยังซากโครงเหล็กที่อยู่แถวนั้น อดัมได้พยายามพาตัวอีเดนหนีอย่างสุดกำลัง โดยมีพวกตำรวจไล่ยิงพวกเขาจากทางด้านหลัง จนกระทั่งมาถึงสุดทาง อดัมได้บอกให้อีเดนปล่อยมือเขาซะ เพราะไม่งั้นพวกเขาทั้งสองเนี่ยจะร่วงตกกันไปด้วยทั้งคู่ แต่อีเดนเนี่ยก็ไม่ยอมปล่อย อดัมจึงได้กล่าวขอโทษอีเดน และตัดสินใจปล่อยมือจากเธอ โดยอดัมได้ถูกแรงดึงดูดจากโลกเบื้องล่างดึงกลับไป แต่ดูเหมือนว่าโชคยังดีที่อดัมได้ลอยมาตกใส่ต้นไม้ขนาดใหญ่ ซึ่งหลังจากที่อดัมรอดมาได้ ในขณะที่เขากำลังจะเดินกลับบ้าน จู่ๆก็ได้มีรถยนต์คันหนึ่งขับมาจับตัวเขาไป ดูเหมือนว่ามันจะเป็นฝีมือของพวกทาสเวิลด์ครับ พวกมันได้ส่งคนมาจับตัวอดัมเพื่อเค้นถามว่าส่วนผสมสุดท้ายในครีมของเขาคืออะไร โดยคนพวกนั้นได้ซ้อมอดัมจนสุดท้ายเขาจึงต้องยอมบอกส่วนผสมนั่นไป ในตอนนี้อดัมจึงไม่เหลืออะไรอีกแล้ว ทั้งครอบครัว คนที่เขารัก หรือแม้แต่สิ่งที่เขาคิดค้นขึ้น อดัมยอมแพ้และตัดสินใจกลับไปใช้ชีวิตที่โลกเบื้องล่างของเขาต่อ พร้อมสัญญากับตัวเองว่าเขานั้นจะไม่มีทางลืมเลือนอีเดนเด็ดขาด จากนั้นก็ตัดมาที่บ๊อบ หลายวันต่อมา เขานั้นได้ทำการนำเกสรสีชมพูมาทำการทดลอง จนในที่สุดเขาเนี่ยก็ทำสำเร็จ บ๊อบสามารถคิดค้นน้ำยาที่ทำให้สิ่งใดก็ตามที่สัมผัสมันไร้แรงโน้มถ่วง จากนั้นไม่นานก็ได้มีใครบางคนมาเคาะที่ประตูบ้าน ก็ปรากฏว่าเป็นอีเดนนั่นเอง โดยเธอได้มาขอร้องให้บ๊อบช่วยอะไรบางอย่าง จากนั้นก็ตัดมาที่อดัม ในขณะที่เขากำลังนั่งทำงานอยู่นั้น จู่ๆบ๊อบก็ได้โผล่มาหาเขา อดัมที่เห็นแบบนั้นจึงแปลกใจมากที่บ๊อบสามารถข้ามมายังโลกเบื้องล่างได้ บ๊อบจึงบอกไปว่าเขานำเกสรสีชมพูไปทำการทดลอง จนเขาเนี่ยสามารถคิดค้นน้ำยาที่สามารถทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างไร้แรงโน้มถ่วงได้ ซึ่งมันเนี่ยยังไม่สมบูรณ์ดีเพราะฤทธิ์ของมันจะอยู่ได้แค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น และในตอนนี้เขาเนี่ยก็ได้จดกรรมสิทธิ์ครีมลดริ้วรอยของอดัมตัดหน้าพวกทาสเวิลด์แล้วด้วย จากนั้นบ๊อบจึงนำจดหมายของอีเดนมาให้เขา โดยเธอได้เขียนบอกให้อดัมไปที่ร้านอาหารแห่งเดิมที่พวกเขาเคยพบกัน และเมื่ออดัมไปถึงเขาก็ได้เจออีเดนอีกครั้ง ทั้งสองได้เข้าสวมกอดกันด้วยความดีใจ อดัมจึงถามว่าเธอมาอยู่นี่ได้ยังไง อีเดนเลยบอกไปว่าบ๊อบเป็นคนช่วยพาเธอมาที่นี่ จากนั้นเธอก็ได้บอกข่าวดีกับอดัมว่าตอนนี้เธอเนี่ยกำลังตั้งท้องลูกแฝด ทั้งสองดีใจกันมาก อดัมจึงถามอีเดนว่าเธอสามารถอยู่โลกเบื้องล่างได้นานแค่ไหน เธอจึงตอบว่าตลอดไป เนื่องจากว่าอีเดนเนี่ยได้ตั้งท้องกับอดัมที่เป็นคนจากโลกเบื้องล่าง ดังนั้นลูกของเธอที่อยู่ในท้องเนี่ยจึงกลายเป็นเด็กเลือดผสมที่มีพ่อและแม่เป็นคนจากโลกทั้งสอง ความรักของทั้งคู่จึงเป็นจุดเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลงโลกทั้งสองไปตลอดกาล และหนังก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปทั้งหมด หกจุดสาม คะแนน ส่วนเว็บมะเขือเน่าก็ได้คะแนนจากนักวิจารณ์ไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนคะแนนจากคนดูก็ได้ไปทั้งหมด สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ เช่นเคยครับ หากคุณชอบคลิปนี้ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ